สถาปัตยกรรมองค์กร หรือ Enterprise Architecture คือพิมพ์เขียวโครงสร้างเทคโนโลยีสารสนเทศขององค์กร ขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายโดย Business Architecture แสดงโครงสร้างการจัดเก็บข้อมูลและการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างระบบต่างๆ ในระบบนิเวศด้วย Information Architecture Application Architecture จะเป็นตัวแสดงให้เห็นว่าองค์กรมีระบบ IT อะไรบ้าง ที่ใช้ในการปฏิบัติงานและเชื่อมต่อระบบ Technical Architecture จะบอกถึง Hardware Network และซอฟต์แวร์ที่ใช้ในองค์กร สถาปัตยกรรมทั้ง 4 นี้เป็นนกลไกตอบสนองการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ตอบสนองกลยุทธ์ขององค์กร ขับเคลื่อนให้วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ขององค์กรเกิดผลลัพธ์ที่เป็นจริง สำหรับองค์กรภาครัฐที่มีหน่วยงานอยู่มากมายนั้น สถาปัตยกรรมองค์กรจะไม่ใช่การนำระบบข้อมูลของแต่ละหน่วยงานมาไว้ที่เดียวกัน แต่หมายถึงการจัดทำระบบที่รองรับการใช้ข้อมูลร่วมกันของแต่ละหน่วยงาน และสามารถนำข้อมูลจากระบบนี้ไปใช้ได้ในรูปแบบและวิธีการของตัวเอง ดังนั้นการออกแบบจึงควรเลือกเทคโนโลยีมาตรฐานเปิด ภายใต้ระบบนิเวศเปิด ทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการเข้าถึงข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานในภาครัฐเอง แต่ต้องสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน หรือลูกค้าผู้ใช้บริการ ภาคประชาชน ภาคธุรกิจจึงเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ในการพัฒนาสถาปัตยกรรมองค์กรขึ้นมานั้น ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ สถาปัตยกรรมองค์กรนี้จะเป็นข้อมูลที่นำไปใช้เพื่อการวางแผน การออกแบบงาน การดำเนินงาน และการปรับเปลี่ยนในอนาคต ผู้นำองค์กรที่ดีจะต้องเตรียมพร้อมรับทั้งโอกาสและความเสี่ยง ซึ่งจะต้องเชื่อมโยงความคิดริเริ่มใหม่ๆ ให้ตอบโจทย์เป้าหมายและผลลัพธ์ที่องค์กรต้องการ ก่อนที่จะเริ่มต้นการพัฒนา Enterprise Architecture เราควรทำความรู้จักกับคำศัพท์ต่อไปนี้ Architectural Model Framework Methodology Solution Model Architectural Model นั้นเป็นการอธิบายว่าทำไมต้องมีองค์กรนี้ องค์กรนี้มีการดำเนินงานอย่างไร อะไรบ้างที่สำคัญกับองค์กร องค์กรมีการจัดโครงสร้างกำลังคนอย่างไร องค์กรตั้งอยู่ที่ไหนและมีเครือข่ายอย่างไร กิจกรรมและเวลาที่สำคัญมีอะไรบ้าง การจัดทำข้อมูลเหล่านี้ เพื่อที่ว่าหากมีหลายโมเดลแล้ว จะไม่เกิดการทำงานหรือหน้าที่ หรือการจัดทำข้อมูลที่ซ้ำซ้อนกัน Framework เป็นโครงสร้างที่จัดระบบ หมวดหมู่ หรือจัดการข้อมูลสำหรับเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เป็นระบบก่อนนำไปใช้ต่อ เช่น ตารางธาตุ พยัญชนะไทย พยัญชนะอังกฤษ Methodology ประกอบด้วย วิธีปฏิบัติ ขั้นตอน กระบวนการ ซึ่งจะบอกรายละเอียดว่า ในการทำงานใดงานหนึ่งจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง Solution Model เป็นการนำเอาสถาปัตยกรรมย่อยๆ มาเชื่อมโยงกัน เพื่อให้เกิดอีกโมเดล หรืออีก Solution หนึ่ง ซึ่งมีขั้นตอนในการพัฒนาดังนี้ 1. ระบุขอบเขตที่จะจัดทำสถาปัตยกรรม ว่าจะนำไปใช้ทั่วทั้งองค์กร หรือเฉพาะส่วน หรืออาจใช้กับหลายๆ องค์กร 2. คัดเลือกกิจกรรม หรือพื้นที่หลักที่พร้อมดำเนินการ ซึ่งจะต้องทำเป็นโมเดลขึ้นมา 3. ออกแบบสถาปัตยกรรม มี 4 ขั้นตอนคือ คัดเลือกและจัดลำดับความสำคัญของ Architectural Model ขององค์กร เนื่องจากจะต้องมีสถาปัตยกรรมหลายโมเดล ดังนั้น ขั้นตอนนี้ต้องจัดระบบ Architectural Model เหล่านั้น ภายใต้ Framework ที่กำหนดไว้ พัฒนา Architectural Model แต่ละโมเดลตามที่กำหนดกระบวนการการทำงานไว้ ขอบเขตงานขององค์กรจะเป็นไปตาม Architectural Model ที่ออกแบบไว้ 4. ดำเนินการตามสถาปัตยกรรมที่ออกแบบไว้ ด้วยการพัฒนา Solution Model จาก Architectural Model Framework และกระบวนการทำงานที่กำหนดไว้แล้วในขั้นตอนที่ 3 Solution Model นี้เป็นโมเดลที่จะนำไปใช้จริง โดยอาจมีหลายโมเดลได้ 5. เป็นขั้นตอนของการขยายสถาปัตยกรรมองค์กรให้ใช้เพิ่มขึ้น เช่น ถ้าสถาปัตยกรรมแรกเป็นเพียงบางส่วนในองค์กร ก็ขยายให้เป็นทั้งองค์กรเป็นต้น สถาปัตยกรรมองค์กรหรือ EA นั้น เป็นการเชื่อมโยงและบริหารจัดการทรัพยากรทางธุรกิจและเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้องค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางเอาไว้ ทำให้ภาครัฐสามารถจัดการบริการประชาชนในแต่ละด้านได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ด้วยต้นทุนที่ลดลงจากการใช้ทรัพยากรร่วมกัน